ก็เลยแบบว่า fulfill ความ ความหวังตัวเองที่เคยมีไว้ ใช่เอาจริงๆน้ำปิงมองว่าน้ำปิงอ่ะเป็น เป็นนักแสดงศิลปินรุ่นใหม่ที่ อาจจะมีความอาจจะมีความบางอย่างที่อาจจะไม่ได้ตรงตามขนบบางอย่างที่คนไทยเคยเจอเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่า ด้วยความที่เราเป็นคนที่มีอะไรเราก็รู้สึกว่าเราอยากพูดกับกันตรงเราอยากเราอยากคุยกันด้วยความจริงใจบางทีเราก็รู้สึกว่า เราก็ต่างให้ความจริงใจต่อกันและกันก็เลยรู้สึกว่าเออมันมีบางคนนะที่มองเห็นแล้วก็ให้คุณค่ากับกับความเพียวแบบนี้ที่ที่มันมีให้เสมอแล้วก็ในทุกครั้งที่มีโอกาสที่เราจะได้ทำอะไรเพื่อสังคม กลับไปอ่ะเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราตั้งใจทำเนี่ย มันจริงๆไม่ต้องทำก็ได้อะแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราเลือกที่จะทำเพราะว่าเราอยากจะใช้พื้นที่ตรงนี้ในการที่จะแบบ ไม่ใช่แค่ ไม่ใช่แค่มาตรงนี้เพื่อได้รับความรักจากคนแต่ว่าอยากจะตอบแทนความรักของคนด้วยเรารู้สึกว่าเออความเป็นไอคอนนี้ของเราอ่ะ มันน่าจะถูกมองเห็นแล้วมันก็ได้รับมันก็ได้รับ ความสุขบางอย่างกลับมาจากการมาตรงนี้เหมือนกันว่าแบบเฮ้ยสิ่งที่เราเป็นอยู่อะแม้ว่ามันจะดูแปลกและแตกต่างจากคนอื่นเหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ ยังยังมีคนที่เห็นคุณค่าของการที่เป็นแบบนี้อยู่การที่เป็น ได้พูดแบบนี้เพื่อสังคมแบบนี้อยู่ก็ขอบคุณในความของเรา
แปลว่าทุกครั้งที่น้ำปิงพูดเราก็อยากให้เห็นท่านในมือของเราว่าสิ่งที่เราอยาก อยากให้อะไร
ใช่เอาจริงๆน้ำปิงมองว่ารางวัล Rising Icon อาจจะคือความชื่อเสียงหรือความ โด่งดังใช่ไหมครับหมายถึงว่ามันดูเป็น rising ขึ้นมาแล้วมันเห็นพลุที่มันเกิดขึ้นแล้วมันก็ระเบิดแต่คนได้เห็นว่าความสวยงามของพลุคืออะไรแต่แต่จริงๆมองว่า ไอ้ระหว่างทางที่มัน rising ขึ้นไปอ่ะมันส่องแสงแล้วแล้วในระหว่างที่มัน มันมันได้ ให้แสงกับคนที่มองเห็นมันแล้วแบบทำให้คนหลายคนมีความหวังขึ้นมาจริงๆก็อยากเป็นครูแบบนั้นที่แบบ เออมันได้ inspire ให้คนได้แบบมองเห็นว่าการเป็นคนที่ดีขึ้น การแค่ได้เห็นคนคนนึงพยายามเต็มที่แล้วเราก็อยากพยายามไปด้วยหรืออยาก support พวกเราอยาก support ศิลปิน เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ มีความหมายจริงๆมากรางวัลนี้อย่างที่เคยบอกว่ามันเป็นแค่อะไรที่มาเตือนใจเราว่าเฮ้ยวันนี้เป็นอีกหนึ่งปีที่เราแบบทำได้อย่างไร แต่มีรู้สึกว่าระหว่างทางที่มันมีคนได้เห็นว่าเฮ้ยแค่เด็กแบบนี้ทำได้อะไรเงี้ย inspire คนเยอะรู้สึกว่าอันนี้มันคือความหมายของคนไทยที่
แล้วเมื่อกี้บอกว่าค่อนข้างสั่น เพราะว่า โอ้ย
โคราชไทย
เอออะไรไหนเมื่อกี้คุณบอกว่าโซฟาบางนามัน สบายไม่ใช่หรอ เราท้าทายระบบอยู่นะ
เราก็ เราก็ต้องทำไปก่อน
เออ
เราก็ต้อง เข้มแข็งไปก่อนเราอยากให้เขารู้ว่าเรารู้สึกยังไง
เออ เออ
เราเป็นคนรุ่นใหม่เราต้องแบบปกปิด คือ อยู่ on social เราต้องแบบตึงๆไงเรารู้หน้างานอยากก็แล้วแต่
เออเหรอเหรอเหรอ เออ เออ
แต่ที่แน่ๆคือ โซฟาก็สบายดี
เออแล้วก็ทักทายระบบ
แต่ทายระบบแต่จริงๆก็
เออ
ไม่แอบเหงาอยู่
เออ
ก็เจอพี่อิงฟ้าเจอพี่สุย ช่วยเลี้ยงหน่อยครับวันนี้แบบว่าไม่มีคนอยู่
อันนี้ต้องหาคนเลี้ยงเลย
วันนี้ต้องหาคนเลี้ยงคือพี่อยากถ่ายคลิปอะไรที่แบบว่าเออที่ผมถ่ายด้วยใช่ไหมทำอะไรอยู่กับท่านด้วยได้ไหมครับ
เอ อ เขาแต่ว่าฝั่งโคราชเขาก็ดูไม่ไม่ไหวนะระบบเขาก็รวนอยู่นะ
รวนเหรอครับ
เออ
รวนคือ
มีร้องพงร้องเพลงสื่อมา
เราก็เข้าใจว่าระยะทางมันไม่ได้ยาก เออจริงๆคือการลองแคนติ้ง
เออ
ระหว่างโคราชทำงาน แต่จริงๆแบบที่ทางจริงๆมันก็เป็นอะไรที่ ค่อนข้างยากเหมือนกันในในในความสัมพันธ์กัลยาณโลก
อืม พี่ชายก็มาว่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเลยนะ มาเลยนะ
รอก็รอดูอยู่ อันนี้เขาก็ส่งกำลังใจให้เรื่อยๆอยู่ แบบ ห่างกันบ้างให้แบบความคิดถึง
อุ้ย เกิดแล้วนะ อ่ะ ไปทำบุญมาด้วยไข่โคกระบุมาใช่ไหมไปทำบุญมาเป็นไงบ้าง
อ๋อใช่ น้องโคน้องโคติดโบก็ โคติดโบ
อ่า
ก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นเลยครับก็ตั้งใจว่าอยากทำบุญคือเอาจริงๆก็มีตั้งใจมาตั้งแต่แรกแล้วว่า ไม่ว่ามันจะได้หรือไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยเราอยากทำบุญอยากซึ่งครั้งนี้มันมันมันเหมือนเป็นการรวมใจของหลายๆคนมาหลายรอบเรารู้สึกว่าการใช้ชีวิตน้องโค น้องกระบืออะไรใดๆ
อืม
อยากจะทำร่วมกันได้แล้วมันเป็นที่ของ
อืม
เริ่มรู้จักว่า แบบนี้แล้วอ่ะ ยังไม่ต้องรอให้ใครมาแจกจริงๆมันจะเป็นความของคนเราเราร่วมบุญไปด้วยกัน แต่สิ่งที่มันเห็นไปมากกว่านั้นคือแบบ มีพี่ๆที่แบบ มีโชคดีจากการที่ได้เห็นแบบโพสต์ของวัวเราหรือว่า ได้เห็นว่า มีแฟนๆที่เขาแบบเออเอ็นดูในความเป็นเอ็นดูในความผมที่แบบ เออเห็นเห็นเราออกมาทำแบบนี้แล้วเรายิ่งเอ็นดูเรารู้สึกว่าเราเปลี่ยนเพราะว่าทุกสิ่งที่เราทำเพียงแค่มีความตั้งใจที่ดี แม้ว่าในวันที่มันจะเจอเรื่องอะไรที่มันมาทำให้เราต้องแบบ งงๆว่าเกิดขึ้นได้ไงเกิดขึ้นกับเราอีกแล้วเหรอ พวกเราอีกแล้วเหรอแต่เราก็รู้สึกว่าอย่างน้อยเราเราจะผ่านไปได้ด้วยด้วยความนิ่งด้วยความจิตใจดีของเราเราก็รู้สึกว่า ขอบคุณคุณบารมีเลยนะที่แบบ ทำให้เราผ่านพ้นวันที่มันดูเหมือนจะแปลกๆไปได้ น้องบัวก็ทำให้ทำลายแบบ
อ่า
สว่างสดใสทุกคนลืมตาตื่นทุกคนเริ่มแบบว่า ว้าว พร้อมกับน้องบัวติโบ ก็ถือว่าน้องบัวให้โชคเหลือเกินก็ดีใจ
เคยเกิดคำถามไหมคะว่าช่วงที่ผ่านมา อะไรเออมันเกิดกับเราจังเคยมีคำถามไหมตื่นขึ้นมาแบบเอ๊ะทำไมเป็นฉันอีกแล้วทำไมน้ำปิงอีกแล้ว
ก็มีคำถามครับแต่ว่าสุดท้ายก็อย่างที่บอกไปว่า
ในนั้นก็มี
ชีวิตคนมันมีความยากง่ายในหลากหลายแบบแล้วเราที่เป็นคนที่ กล้าพูดอะไรที่แบบนี้หรือว่ากล้าที่จะพูดสื่อสารกับแฟนคลับในหลายๆเรื่องอะไรมันย่อมมันย่อมถูก ตั้งคำถามในบางครั้ง หรือย่อมถูกแบบ มองแปลกๆมากกว่าคนที่อยู่เงียบๆอยู่แล้ว ซึ่งเราก็เลยยอมยอมยอมรับกันว่าการที่เราเป็นตัวของเราแบบนี้ได้ได้สื่อสารได้พูดออกไปแบบนี้มันอย่างน้อยมันเป็นตัวเราแบบแล้วอีเวนต์มันจะมีคนเข้ามาตั้งแง่ของเราหรืออคติของเรา มันไม่ได้มีผล มันไม่มีผลมากกว่าคนที่เขาได้เห็นว่าเราชัดเจนแบบนี้ เขาโดนส่งด้วยความเป็นเราแบบนี้เขาจะอยู่กับเรายาวนาน เพราะคนที่เป็นแอนตี้อ่ะ เขาไม่ชอบเราเขาก็อาจจะมีความอคติแล้วก็พูดอะไรมาแต่คนที่อยู่กับเราระยะยาวกับเราแบบนี้ คือคนสำคัญโฟกัสจุดนั้นมากกว่าก็ก็เลยรู้สึกว่าเออไม่เป็นไรเลยเพราะว่ามันจะมีเรื่องแต่ถ้าเราเชื่อว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนที่แบบ ทำไม่ดีอ่ะบางทีมันไม่ได้มาจากการที่เราทำอะไรด้วยซ้ำมันรู้สึกว่า เราเชื่อแบบแที่อาจจะ ตกมาน้อยอะไรขนาดนั้นแล้วโฟกัสที่การทำงานของเราดีกว่าทุกวันนี้คือตั้งใจแบบออกงานออกไปแสดงออกไปอะไรให้ให้ดีที่สุดแล้วอะไรที่เกิดขึ้นคือ ปล่อย
แต่ทุกคนชอบการเป็นความไวรัลของคุณทุกคนจะมีความสุขแบบเออแบบความแบบ
ไวรัล พี่ๆเป็นแฟนบอกว่า ไม่อยากให้ผมแบบว่าสัมภาษณ์จริงจังแล้วอยากฟังน้องพูดอะไรตลกตลกก็
เออ เออ เออทุกคนอยากจะปลุกพี่เก่งบ้างไง
อยากเจอคุณเติมผมยัง
เออ เพราะว่าทุกคนก็อยากรู้สึกว่าอยากจะปลุกแบบคุณคาริสบ้างทำไมไม่ได้แบบนั้นบ้างเออ
เติมถุงมันมีหลายเลเวลใช่ไหมครับอ่าก็จะมีเลเวลบอกถูกต้องเลยว่าเลเวลมันก็ต่างกัน
เออ บอกทุกคนไป เออ เออ
ถ้าเกิดว่าคุณอยากอยากปลดล็อกการเติมถุงเวลหนึ่ง
เออ
ก็มีขั้นตอนอยู่
อ๋อ
แต่อยู่ดีๆเราจะเติมถุงเลเวลแบบโปรอะไรอย่างโปรเนี่ย อย่างนี้ทุกคน
ทำไมล่ะมาตรฐานปิงทำไมมันไม่เท่ากันนะปิง
คือจริงๆแล้วเราก็ค่อนข้างที่จะ อยากให้มันมีความ exclusive นิดนึง เราก็ไม่ได้ให้เติมถุงทุกคนแล้วก็ดูว่า
ทำไมล่ะทำไมความความพิเศษ exclusive ทำไมต้องไปตกกับคุณผลิตล่ะ
ก็เขาเขาเขาก็
รางวัลมันเป็นอะไรอ่ะ
จริงๆเขาเขาก็ค่อนข้างแบบ เขาก็ค่อนข้างน่ารักอยู่เพราะว่าผมเป็นความดีของคุณ
เออ
ชายหญิงเขาก็เยอะอยู่
อ๋อ
ก็ดี
คือเรายังแบบพวกพี่ๆยังไม่ได้ดีเท่าคุณผลิตก็ต้องทำใจไปอย่างเงี้ย
ดี เติมถุงเวลหนึ่งก็น่ารัก แต่เวลอื่นก็
มีกี่เลเวลนี่คุณผลิตเขาอยู่เลเวลอะไรเนี่ย
อาจจะยังเปิดเผยจำนวนเลเวลไม่ได้
เลเวลนี้มีมีมีเขาคนเดียวหรือว่ายังมีใครบ้าง
คนเดียวอยู่ มันไม่ได้ง่ายนะปลดล็อกการเติมถุงเลเวลหนึ่งสูงขึ้นนะ
มันอิจฉาไง เออมีแต่คำว่าอิจฉา
ก็ถ้าอยากปลดล็อกก็ต้องทำคะแนน
พี่ทำตามเขาทันได้ยังไงล่ะ ทุกวันนี้เขาก็ทำคะแนนเกินพวกพี่ไปไกลละ
ไม่บ้าเขาก็ไม่ได้ทำคะแนนขนาดนั้นเราก็อยู่ห่างๆอย่างเงี้ยครับอย่างนี้ห่างกันก็ ทำคะแนนได้น้อยลง
อ่ะก็คือถ้าใครอยากเติมสูงเลเวลเท่าคุณชาลีก็ต้องทำคะแนนเยอะๆเอออ่ะ
คะแนนได้ แต่ก็ต้องรอดูด้วยว่า
เอาอยู่แล้วเนี่ยเนี่ยไงเรามีโจทย์ไงน้ำปิงเธอมาตรฐานไม่เท่ากัน
อ่าเดี๋ยวเราจะมีการแถลงไขต่อไปนะครับเดี๋ยว
เออมาตรฐานเธอไม่เท่ากัน
ในงานหน้าๆเดี๋ยวเราจะตั้งโต๊ะแถลงเกี่ยวกับการเติมฝูงในทุกเลเวลนะครับเพื่อชี้แจงแก่พี่ๆสื่อมวลชนครับ
เออ เออ อ๋อโอเค เราจะมีไอ้นี่มาให้
ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะมาพร้อมทนายความกลุ่มที่จะมาอธิบายว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากว่าเกิดมีการเติมฝูงเกินขนาดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเตือน
ว่าเป็นอย่างนั้นที่ถ่ายรูปกันลูกข้างนอก